สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟหอมเกร็ดนะคะ เป็นบ้านเรือนไทยนะคะนี่ค่ะ ที่นี่เขารับจัดงานแต่งด้วยนะคะ จัดงานแต่ง ลองมาคุยราคากับเขาได้ สวย เป็นเรือนไทยหนึ่งหลัง ห้องหนึ่งหลัง สองหลัง สาม สี่ ห้า หกหลังค่ะ แล้วก็มีร้านคาเฟ่ ร้านคาเฟ่ที่นี่ เอ่อ ผัดไทยเขาอร่อยมากนะคะ ผัดไทยอร่อย ผัดไทย อยู่เส้นติดกับบรมราชชนนีอะค่ะ ก่อน ก่อนข้ามสะพาน ก่อนข้ามสะพานสายเจ็ด ก็จะ ก็จะเจอร้านค่ะ นี่เขาจะมี มีขนมขบเคี้ยวแล้วก็ มีบริการเช่าชุดไทยนะคะ ถ่ายรูปได้นะคะ นี่ พร้อมเก็บภาพที่ระลึกนะ แล้วก็ มีตุ๊กตาน่ารักด้วยนะคะ มาค่ะ อยู่ติดถนนเส้นบรมเลยค่ะ ก่อนข้ามสะพานนะคะ นี่ โอ้ย อันนี้ภาพนี้สวย ภาพสวย ภาพสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ เขาใช้ของเก่า มาแล้วมาอีกค่ะ มาบ่อยมากค่ะ สวยนะคะ เออ แต่ที่นี่ขโมยของไม่ได้นะคะ เขามีกล้องวงจรปิดค่ะ เห็นกล้องนะคะ มองกล้องไว้ด้วย อืม น่ารัก เนี่ย เจ้าของร้านน่ารักมากค่ะ ขนมไข่ก็มีนะคะ ขนมไข่เนี่ย เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าของร้านทำนะคะ ขยันค่ะ ทำทุกอย่างเลย นี่สวยๆ ตุ๊กตาค่ะ น่ารัก นี่ กาแฟอร่อย เพื่อนบอก confirm กาแฟอร่อย นี่ตุ๊กตาน่ารัก น่ารักนะ จริงๆแล้วคือน่ารักกลับบ้านค่ะ อ่า ชาวบ้านที่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปได้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นคุณหญิงคุณนายก็ได้ค่ะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวขอผ่านคุณหญิงก่อนนะคะ ขอผ่านหน้าคุณหญิงก่อนนะคะ เพราะคุณหญิงเขาไม่ไม่ไม่ออกหน้า อ่า มาเจอคุณหญิงนี่นะคะ สวยค่ะ มากันนะคะ อย่าลืมมากันค่ะ รับจัดงานแต่งงานเลี้ยง ทุกงานค่ะ อืม ตอนนี้เอาภายในร้านกาแฟไปก่อนนะคะ บรรยากาศภายในร้านกาแฟร้านคาเฟ่มีอาหาร อุ๊ยเขาสะสมของเก่ามากเลยอะ ของเก่าเยอะ มากันนะคะ มากันนะคะ มันไม่ผิดหวังค่ะ มาแต่งใจกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ